สวัสดีครับ พบกับแอปและไมค์นะครับ วันนี้
ครับผม
ช่อง APP SKYACTIV นะครับ จะพามาชมเรื่องที่แบบดีๆ แล้วก็อยากจะแนะนำลูกค้าที่ กำลังจะออกรถกับเรา แล้วก็อยากจะขัดเคลือบสีหรือเคลือบแก้วใช่ไหมน้องไมค์
ถูกครับพี่
ใช่ ตอนนี้เป็น EP พิเศษมากๆนะครับ ที่ทางอู่สีเขาอนุญาตให้เราเข้าไปทำคลิปนิดนึงนะครับ
ใช่ครับผม
ก็วันนี้แอปกับไมค์นะครับ อยากจะมาทำคลิป present นะครับ เกี่ยวกับการเคลือบแก้วนะครับ เป็นแพ็กเกจที่อยากจะเสนอลูกค้าเวลาที่ลูกค้าออกรถกับเราไป แล้วอยากจะเคลือบแก้วไปเลยแบบ one shot หรือจะแพ็กเกจก็ได้นะน้องไมค์
ใช่ครับผม
ใช่ครับ วันนี้นะครับเราก็เลยจะพาไปนะครับ เข้าไปที่อู่สีข้างหลังนะครับ ที่โชว์รูมของเรามาสด้าเกษตรนวมินทร์นะครับ ไปดูกันนะครับว่าการ present ในเรื่องของการขัดเคลือบแก้วนะครับ ว่าเป็นยังไงเผื่อเป็นแนวทางให้ลูกค้านะครับ ที่กำลังตัดสินใจอยากเคลือบแก้วกับเราเนาะ
ใช่ครับพี่
แล้วก็จัดแพ็กเกจ พวก one shot หรือเป็นแพ็กเกจอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวมาจะพาทุกคนนะครับไปชมกับภายในของอู่สีซ่อมตัวถังกันเลยนะครับผมไปดูเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถที่เตรียมซ่อมอู่สีตัวถังนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผม ท่านใดนะครับผม ใช่ครับผมลูกค้าซื้อไปนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะซ่อมไกลไหมคือออกกับเราคือเราจบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น PDI นะครับผม ซ่อมตัวถังหรือซ่อมเครื่องยนต์นะครับผมก็จบที่เดียวนะครับผมที่มาสด้าเกษตรนวมินทร์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่จะทำการขัดเคลือบแก้วกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวแอปจะพาลูกค้านะครับเข้าไปดูรถตัวอย่างนะ อันนี้คือรถตัวอย่างที่บริษัทเขามา present ในเรื่องของการเคลือบแก้วนะครับ ไปดูกันสดๆเลยนะครับ ตามมาเลยน้องไม้มา นี่ครับตอนนี้รถนะครับตัวอย่างก็กำลังลงน้ำยาเคลือบแก้วอยู่นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยถ้าตัดสินใจในการซื้อแพ็กเกจในส่วนของเคลือบแก้วนะครับ ของเราเนี่ยก็จะมีการเคลือบประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่เลยครับ เขากำลังสาธิตให้อยู่เลยนะครับ ว่าลงน้ำยาเคลือบแก้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ดูในเรื่องสีเห็นไหมครับ ตอนนี้พี่เขากำลัง present อยู่เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่ทีมงานเขานะครับ ว่าน้ำยาเป็นยังไงนะครับ มีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ การทำงานของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้แอปก็อยู่กับพี่นะครับ ฝ่ายที่จะทำเกี่ยวกับในเรื่องของเคลือบแก้วนะครับ ก็ต้องให้พี่ธนกิจแนะนำตัวหน่อยครับ ว่าพี่เป็นยังไงเป็นใครยังไงครับ
อ๋อครับอ๋อสวัสดีครับของผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านการขัดสีเคลือบแก้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์กับการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดี
ครับผม ครับ ครับ
นะครับในการรักษาผิวรถเพิ่มชั้นฟิล์มต่างๆครับผมให้แล้วก็ดูแลรักษาผิวรถให้ยาวนานยิ่งขึ้นครับผม
ครับผม ครับ ครับ ก็คือวันนี้แอปอยากจะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะทำเคลือบแก้วเวลาออกรถป้ายแดงกับเราไปแล้วก่อนจะส่งมอบอยากจะทำเคลือบแก้วสัก one shot นึงอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้เลยใช่ไหมครับพี่
อ๋อใช่ครับสามารถทำได้เลยครับแล้วก็ตอนนี้เราจะมีแนะนำในเรื่องของก่อนที่จะเคลือบอะครับเราจะเพิ่มเขาเรียกว่าขั้นตอนในการที่จะ เขาเรียกว่าเตรียมพื้นผิวเพื่อให้การเคลือบแก้วเนี่ยเกาะได้นานมากขึ้นและเพิ่มความเงางามให้มากขึ้นครับ
ครับ อ๋อ ครับ แสดงว่าใครที่อยากออกรถไปเนี่ยป้ายแดงเนี่ยถ้าเคลือบแก้วไปแล้วอ่ะพี่มันจะมั่นใจในเรื่องของสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยได้อีกยาวนานเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ครับงั้นแอปขออนุญาตสอบถามพี่หน่อยว่าน้ำยาเนี่ยที่จะเอามาทำให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยในแบบ
ครับผม
one shot สมมุติ
ครับผม
เป็นน้ำยาลักษณะยังไงบ้างครับพี่ที่เคลือบแก้ว
อ๋อตัวนี้มันเป็นลักษณะเป็นเซรามิกฟิล์มแก้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสูตรพิเศษที่เราพัฒนามาเองนะครับโดยเคมีส่วนมากจะเป็นของญี่ปุ่น
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็คือเป็นเจ้าเขาเรียกว่าที่ทำให้หลายๆแบรนด์
ครับผม
ในโลกครับผม
แล้ว หนึ่งช็อตอย่างเงี้ยครับพี่อยู่ได้นานไหมสำหรับรถใหม่ป้ายแดงออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
คือโดยปกติครับต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับก็คือการที่เราเคลือบไปครับสมมุติว่าเราใช้รถทั่วไปปกติ
ครับ ครับ ครับ
นะครับอย่างน้อยเนี่ยปีหนึ่งมันอยู่ได้อยู่แล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ที่ว่าเราจะเขาเรียกว่าไปล้างรถบ่อยแค่ไหนรักษายังไงอะไรต่างๆแล้วก็ไป
รักษายังไง ครับ ครับผม
car care ที่ไหนที่ในการที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ดีมากน้อยแค่ไหน
ครับผมได้ยังไงวันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับให้กับลูกค้าเพื่อความมั่นใจ
ครับผม ครับผม
ในการตัดสินใจที่จะทำเคลือบแก้วกับเราเนอะเชื่อว่ารับไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับครับเพราะว่าของเราอยู่ในศูนย์
ครับผม แน่นอนครับแน่นอนครับ
Mazda มีการรับประกันอยู่แล้วเนอะมาอะไรก็มาที่
ใช่
Mazda เกษตรนวมินทร์ได้เลยที่อู่สีของเรา
ใช่ครับมั่นใจได้เลยครับพี่ดีครับผม
นะครับ ครับยังไงขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณครับ
ได้ครับครับผมครับครับ
และนี่ก็คือคลิปรีวิวนะน้องไมค์เกี่ยวกับแนวทางลูกค้าที่อยากจะทำเคลือบแก้วกับเรา
ครับพี่
เพราะฉะนั้นลูกค้าชมคลิปนี้แล้วนะครับ มั่นใจเลยในการบริการของเรานะครับ มีมาตรฐานอย่างแน่นอน อู่ซ่อมสีตัวถังมีนะครับ ขัดเคลือบแก้วมีนะครับยังไงน้องไมค์ฝากอะไรสำหรับลูกค้าหน่อยครับ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องการขัดเคลือบครับ
บอกเลยนะครับผมว่าการขัดเคลือบของเรานะครับได้รับการอบรมจากผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับผมเรื่องการเคลือบแก้วนะครับพี่แอฟใช่ไหม
ครับ
ซึ่งทุกคนนะครับที่ขัดเคลือบแก้วกับเรานะครับผม มีความประทับใจแน่นอนแล้วก็สีก็คือสดใสแน่นอนนะครับผม
ครับยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ช่อง APP SKYACTIV แอปและไมค์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ